กลับเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกระผมพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชประธานคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภาครับ ขออนุญาตนำเรียน ต่อข้อคิดเห็นของ ท่านสมาชิกนะครับ วุฒิสภาที่ได้แสดงต่อ การศึกษาพิจารณาเรื่องการถ่ายโอน ภารกิจของรพสต.ไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งมี ท่านที่ให้ความสนใจ10ท่านนะฮะ ในการ ให้ข้อคิดเห็นเนี่ย เริ่มตั้งแต่ท่านคุณหมอเจตจนถึงท่าน ว่าที่ร้อยตรี องค์สยามนะครับ ข้อคิดเห็นของ หลายๆท่านเนี่ย ก็ยังมีประเด็นในเรื่องของความเหมาะสมในการ ถ่ายโอนภารกิจนี้ไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มันจะ เป็นผลดีหรือไม่ ต่อประชาชนต่อเจ้าที่ของรพสต.เอง แล้วก็ รวมถึงระบบต่างๆจะ ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เท่าเดิมหรือไม่อย่างไรนะครับอันนั้นก็เป็นข้อสังเกตในหลายๆประการ ผมอยากจะกราบเรียนให้เพื่อนสมาชิก และท่านผู้ฟังทางบ้าน ได้รับทราบหรือเข้าใจว่า ขั้นตอนนะฮะของการศึกษาเนี่ย เราได้ทำการศึกษาอย่างในหลายรูปแบบ เราเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงเอง ทั้งท้องถิ่นเอง มาชี้แจง ออกไปศึกษาดูงานในพื้นที่หลายแห่ง ทำแบบสอบถาม ทั้งประชาชนทั้งผู้ที่เกี่ยวข้อง แต่ประเด็นหลักเนี่ย ของการศึกษาเนี่ยไม่ใช่การศึกษาว่า สมควรจะถ่ายโอนหรือไม่ ไม่มีครับในเอกสารฉบับนี้ ไม่มีประเด็นนี้และไม่ได้พูดถึงเรื่องความเหมาะสมในการถ่ายโอนหรือไม่ เพราะเราเป็นกรรมาธิการของวุฒิสภา มีกฎหมายอยู่ตั้งแต่กฎหมายการ ถ่ายโอนอำนาจเนี่ย ปี 42 มีแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจต่างๆ ฉบับที่2ก็ปี 51 ฉบับใหม่ก็จะเข้าครม.ก็มีเรื่องของการถ่ายโอนรพสต.ไปสู่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เราทราบว่ามันมีปัญหา อย่างที่ท่านประธานุได้ชี้แจงแล้ว จาก 9,787 แห่งถ่ายโอนได้เพียง 70 แห่ง ในระยะเวลา 10 กว่าปีเนี่ย เราก็จึงหยิบเรื่องนี้มาศึกษาถึงปัญหาข้อขัดข้องและอุปสรรคในการถ่ายโอน มันการศึกษาในฉบับนี้ไม่ได้พูดถึงความเหมาะสมในการถ่ายโอน ควรจะถ่ายโอนหรือไม่อย่างไรไม่มีครับ แต่เผอิญเนี่ยประเด็นที่เพื่อนสมาชิกอภิปรายเนี่ย ผมคิดว่ามันมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะมันไปสอดคล้องโดยบังเอิญ กับความคิดของคณะกรรมการการกระจายอำนาจ สู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของรัฐบาล ซึ่งมีท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านดร.วิษณุเครืองามเป็นประธาน ท่านก็หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเราหยิบก่อนหรือท่านหยิบก่อนเราไม่ทราบ แต่ท่านเพิ่งมีคำสั่งนะครับ เป็นประกาศเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม เดือนที่แล้วนี่เองนะ 5 ตุลาคม 64 เนี่ย ท่านได้ออกประกาศขึ้นมา หลังจากที่ท่านประชุมท่านตั้งอนุขึ้นมาพิจารณาศึกษาเรื่องนี้ แล้วก็อนุมารายงานในกรรมการของท่าน ท่านก็ออกประกาศ ขึ้นมาเรียกว่าแล้วก็ได้ จัดตั้งอนุกรรมการ บริหารภารกิจถ่ายโอนด้านสาธารณสุขให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีหน้าที่บริหารจัดการด้านการถ่ายโอนในภาพรวม และยังได้กำหนดให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสุขภาพระดับพื้นที่เรียกว่ากสพขึ้นในแต่ละองค์การบริหารส่วนจังหวัด เพื่อส่งเสริมสนับสนุนกำกับดูแลและประเมินผลการปฏิบัติราชการของรพ.สต.ที่รับการถ่ายโอน อนุนี้ก็ได้จัดตั้งขึ้นนะฮะอนุของกรรมการที่ท่าน รองนายกวิษณุเป็นประธาน ก็เริ่ม ทำงานมาได้สักพักหนึ่ง 2-3 สัปดาห์ มีการดำเนินการเพื่อที่จะ สอบถามความ ต้องการความเหมาะสม ในการถ่ายโอนของอบจ.ก็จึงกลายเป็นประเด็นปัญหาขึ้นมาว่าขณะนี้มี ข้อเสนอที่จะถ่ายโอนถึงราว 3,000 รพ.สต.ให้กับประมาณ 50 กว่าอบจ.ซึ่งก็ยังเป็นเพียงแค่ข้อมูลของการ สอบถามความเห็นนะยังไม่ได้เป็น รูปธรรมนัก ก็จึงเกิดเป็นประเด็นว่า ถ่ายโอนดีไม่ดีอย่างไรต่างๆอย่างที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปราย ซึ่งผมไม่มีข้อ ขัดแย้งเลยกับสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้อภิปรายเนี่ย ปัญหาการส่งต่อปัญหาอะไรต่างๆนานา แต่ขอกราบเรียนว่าที่เราศึกษา ว่าทำไมมันทำงานมาช้ามากนักได้แค่ 70 รพ.สต.เอง ในระยะเวลา 10 กว่าปีเนี่ย เราจึงได้ทำข้อเสนอว่าปัญหาอุปสรรคคืออะไรบ้าง มีข้อเสนอต่างๆ 6 ด้าน ว่าถ้าหากรัฐบาลยังยืนยันต่อการถ่ายโอนภารกิจนี้ ก็ควรจะ ดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างไรนะครับนั่นคือผลการศึกษาของเรา ส่วนการที่จะถ่ายโอนดีหรือไม่ดี ผมคิดว่ากระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยหรือคณะกรรมการ คณะกรรมาธิการด้านสาธารณสุขของวุฒิสภาเนี่ย ถ้าเห็นว่าการถ่ายโอนนี้ไม่เหมาะสมนะก็ควรจะทำการศึกษา อย่างที่คุณหมอณรงค์ผมขออนุญาตเอ่ยนามท่าน ในฐานะที่ท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ท่านก็ได้ดำเนินการศึกษาเรื่องนี้ลงพื้นที่หลายจังหวัด แล้วก็มีข้อเสนอ ที่ผมคิดว่าเป็นรูปธรรมมากนะฮะ 5-6 ประการของท่านเนี่ย ที่ว่าจังหวัดต่างๆก็ควรจะ ได้มาตั้งกรรมการขึ้นมาพิจารณา ถึงความเหมาะสมในการถ่ายโอน ของแต่ละจังหวัดซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันนะครับในทั้ง 76 77 จังหวัดของเราเนี่ย ว่าควรจะถ่ายโอนดีไม่ดีถ่ายโอนในรูปแบบไหนอย่างไร จะลงไปสู่เทศบาลถูกอบต.หรือไม่หรือจะไว้ที่อบจ.จังหวัดนั้นมีโรงพยาบาล ระดับ อย่างเช่นภูเก็ตมีโรงพยาบาลของเขาเองของอบจ.เองก็สามารถจะดำเนินการในการรับการส่งต่อได้อย่างค่อนข้างจะสมบูรณ์ มันสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันรูปแบบของแต่ละจังหวัดอาจจะยังไม่เหมือนกัน ซึ่งเราก็เห็นด้วยนะครับ มันก็ ผมจะขออนุญาตให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงนะสองท่านได้อธิบาย ข้อมูลเพิ่มเติมให้กับท่านสมาชิกและก็ท่านผู้ฟังทางบ้านได้รับฟังเพิ่มเติม ท่านแรกนะครับก็ คือท่านวิทูล เอี่ยมโอภาสท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงาน คณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คือทำงานให้กับท่านรองนายกวิษณุเครืองาม และท่านเป็น ประธานคณะทำงานในการศึกษาเรื่องนี้ขออนุญาตท่านประธานครับ